สัมภาษณ์มุมนี้ดีกว่านะครับเงียบดีเชิญครับ เชิญครับ ครับได้ข่าวว่าคุณพิษเนี่ยเพิ่งถอยรถใหม่ให้คุณใช่ไหมครับ
พอดีพี่เขาขอมั่นผมไว้ก่อนนะครับ
ครับ ไม่ทราบว่าทำไมคุณพิษเนี่ยถึงเลือกที่ต้องแต่งงานกับคุณทั้งที่มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามาติดพันเธอตั้งเยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับ
เพราะความจริงใจมั้งครับปกติเนี่ยพี่พีชจะเจอแต่พวกปอกลอก
เลยครับ
เฮ้ย
<laughs>
มาสมน้ำหน้าหรือไง
มองคนอื่นในแง่ดีบ้างจะทำให้สบายใจขึ้นนะแอร์ แอร์รู้ไหมว่าใครทำ
จะใครฮะ ก็ไอ้กิ๊กเก่าคุณพิษไง
นี่แอร์ กำลังเล่นอยู่กับไฟนะรู้ตัวไหม นี่ยังโชคดีนะที่แอร์ไม่เป็นอะไรหนักไปกว่านี้
นี่ตาจะให้แอร์เลิกคบกับคุณพิษเหรอ แอร์ไม่โง่หรอก
นี่คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าที่เขาทำร้ายคุณแค่นี้มันเป็นแค่การเตือน
ไม่คิดแล้วก็ไม่สนใจด้วย คุณพิษคุ้มค่าที่จะเสี่ยง มากกว่าใครๆที่แอร์เคยคบมา
ป่วยการจะเตือนแล้วล่ะตาว ตาวทำดีที่สุดละ พี่ว่าเรากลับกันเถอะ
ระวังตัวด้วยนะแอร์
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะพี่โบ
คุณเนียน
เสร็จธุระของเธอก็ออกไปได้ละ ฉันมีเรื่องส่วนตัวจะคุยกับพี่โบ เนียนเคยบอกพี่โบแล้วไงคะ ไม่ว่าพี่โบจะอยู่ที่ไหน เนียนจะตามมาถึงที่
ฉันกับลูกไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับคุณเป้แล้ว เลิกตามรังควานพวกเราสักทีเถอะ
คุณเป้ตามมาเฝ้าพี่โบที่นี่ทั้งวัน เลิกยุ่งเกี่ยวแบบไหนไม่ทราบคะ
เขามาของเขาเองฉันไล่ก็ไม่ไปแล้วฉันจะทำยังไงล่ะ
เสน่ห์แรงจังเลยนะคะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ ถ้าพี่โบอยากได้ผู้ชายคนนี้นะ เนียนจะยกให้ แต่พี่โบอย่าคิดนะคะว่าพี่โบจะเอาชนะเนียนได้ เพราะใครที่ได้ผู้ชายคนนี้ไป คนนั้นจะเป็นคนแพ้ ตอนที่เขาคบกับพี่โบ เขาก็ทำเป็นรักนักรักหนา แต่แล้วก็มารวบหัวรวบหางเนียนกะกินฟรี นี่ถ้าเนียนไม่โวยวายเนียนก็คงไม่ได้แต่งงานหรอกนะคะ นี่พี่โบคงยังไม่รู้สิคะว่า ตอนที่เนียนท้อง ผู้ชายคนนี้เขานอกใจเนียน เขาไปเอาผู้หญิงนั่งดริงมาทำเป็นเมียน้อย แล้วก็ขนของไปอยู่กับอีนั่น ทิ้งให้เนียน ที่ท้องลูกของเขาแท้ๆต้องอยู่บ้านคนเดียว พี่โบเองก็เคยท้องมาก่อน พี่โบน่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะคะ ตอนนี้เนียนแท้ง เขาก็ขอหย่ากับเนียน เขาบอกว่าเขาจะขอกลับไปคืนดีกับพี่โบ เพราะพี่โบมีลูกชายให้กับเขา เนียนอดทนต่อไปไม่ไหวแล้วนะคะพี่โบ เนียนเองก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน เนียนถึงได้ฟ้องหย่าไงคะ ที่เนียนมาที่เนี่ย เนียนอยากมาคุยกับพี่โบให้พี่โบเข้าใจเนียน ขั้นตอนการหย่า กำลังดำเนินการอยู่ อีกไม่นานคุณเป้ก็จะหมดพันธะ ได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง เนียนอยากให้พี่โบลองคิดดูให้ดีนะคะ ผู้หญิงเราเก่งทุกเรื่อง แต่มักจะตาบอดเพราะเรื่องความรัก ทางที่ดี พี่โบน่าจะอยู่ให้ไกลผู้ชายห่วยๆคนนี้ไว้จะดีที่สุดนะคะ เนียนหมดเรื่องจะคุยกับพี่โบแล้ว พี่โบอย่าตัดสินใจผิดพลาด เพราะหลงคารมผู้ชายคนนี้เหมือนกับเนียนเลยนะคะ
น้ำเย็นไหมคะ
ทีหลังก็เอาใช้ล้างหูด้วยสิ จะได้ยินให้ชัด
ดับแสงตะวัน ให้ฉัน
อย่าหวังว่าจะได้จบแบบ happy ending นะ
เพราะฉันไม่มีค่าพอให้เห็นให้จำ ฉันไม่ต้องการจะมองตัวเองด้วยซ้ำเจ็บช้ำจนตาย จะให้เธอมองหันมา รู้ว่าคงไม่มีทาง